ชื่นหัวใจกรมสมเด็จพระเทพทรงโปรดเพลงเกลียดห้องเบอร์ห้าและทรงใช้พระนามแฝงในการขอเพลง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้โปรดฟังเพลงลูกทุ่งมากถึงขนาดทรงโทรศัพท์ไปขอเพลงเกือบทุกวันเป็นเวลานานนับสิบปีโดยทรงใช้พระนามแฝงในการขอเพลงว่าป้าช้างในทุกๆเช้าดีเจสุพรทิพย์หรือร้อยเอกหญิงสุพรทิพย์คำทรงศรีผู้จัดรายการวิทยุลูกทุ่งพัฒนาของสถานีวิทยุวสเก้าหนึ่งสองนทพนทเก้าสิบเก้าจุดสิบเมกะเฮิรตซ์ซึ่งจัดรายการที่นี่มากกว่าสามสิบปีโดยรูปแบบรายการเป็นการเน้นข่าวสารวิถีชีวิตข่าวบริการงานบุญงานศพจะได้รับโทรศัพท์ขอเพลงจากแฟนตัวยงคนหนึ่งที่ชื่อว่าป้าช้างดีเจสุพรทิพย์บอกว่าป้าช้างโทรมาครั้งแรกประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และขอเพลงแสบเข้าไปถึงทรวงดูจากชื่อเพลงที่ป้าช้างขอน่าจะพอบอกได้ว่าป้าช้างเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีอย่างยิ่ง และแม้บางครั้งป้าช้างไม่ว่างก็มักจะให้คนอื่นโทรมาขอเพลงแทนโดยที่คนที่โทรมาก็มักจะบอกทุกครั้งว่าป้าช้างขอ
กระทั่งในระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นช่วงที่ป้าช้างโทรมาขอเพลงเองบ่อยมากจนวันหนึ่งความจริงเกี่ยวกับตัวตนแฟนเพลงตัวยงก็เปิดเผยเมื่อร้อยเอกหญิงสุภาพรทิพย์มีโอกาสได้เฝ้ารับเสด็จกรมสมเด็จพระเทพซึ่งพอได้พบหน้าดีเจคนนี้ป้าช้างก็ทรงมีรับสั่งว่าชอบฟังนะวันนี้ก็ฟังนะแต่วันไหนติดงานก็ไม่ได้ฟังและเพลงหนึ่งที่ป้าช้างขอบ่อยนั่นก็คือเพลงเกลียดห้องเบอร์ห้าซึ่งมีที่มาจากพลตรีชัยฤทธิ์ผู้แต่งเพลงได้นำเพลงนี้ไปให้ครูพลบุรีรัตน์เป็นผู้เรียบเรียงแต่เพื่อให้เป็นเกียรติจึงยกให้ครูพลมีชื่อเป็นผู้ประพันธ์โดยให้สายันสัญญาเป็นผู้ขับร้อง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ